สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรอำเภอพิมายนะคะแล้วก็พี่น้องเกษตรกรอำเภอข้างเคียงที่มีพื้นที่ปลูกอยู่ในอำเภอพิมายนะคะตามโครงการนะคะ ส่งเสริมสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีและส่งเสริมการเพาะปลูกให้เหมาะสมกับศักยภาพพื้นที่ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะในพื้นที่อำเภอพิมายนะคะได้ดำเนินการนะคะรับขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะผ่านทางสามช่องทางก็คือทางแบบคำร้องนะคะแล้วก็เป็นแอปพลิเคชัน Farmbook นะคะแล้วก็ทาง e-form นะคะซึ่งได้ดำเนินการรับขึ้นทะเบียนแล้วณปัจจุบันนะคะข้อมูลการบันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบ หนึ่งหมื่น นะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เก้าสิบห้า ครัวเรือน สี่หมื่นสองพันยี่สิบ แปลงนะคะ สามแสน หกหมื่นเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่นะคะซึ่งตอนนี้อำเภอพิมายนะคะได้จัดทำชุดปิดประกาศประชาคมออกไปในระดับพื้นที่ระดับหมู่บ้านแล้วจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือน เป็นพื้นที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง แปลงนะคะพื้นที่ปลูก สองแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่นะคะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการจัดทำประชาคมในระดับหมู่บ้านนะคะนะคะแล้วก็ผลการประชาคมที่ได้หมู่บ้านได้ส่งกลับมานะคะและผ่านการประชาคมในระบบแล้วจำนวน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด ครัวเรือนพื้นที่ สามพันห้าร้อยสามสิบสอง แปลงนะคะพื้นที่ปลูก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แปดสิบแปด ไร่นะคะซึ่งสำหรับโครงการนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรนะคะที่จะได้รับสิทธิ์นะคะต้องขึ้นทะเบียนแล้วก็ต้องเข้าร่วมการประชาคมตรวจสอบพื้นที่นะคะตามที่ตั้งแปลง ตามวันเวลาที่หมู่บ้านกำหนดนะคะหลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่เกษตรน้องๆเกษตรตำบลก็จะนำข้อมูลมา ผ่านประชาคมใน ระบบนะคะแล้วก็ทางกรมส่งเสริมก็จะประมวลผลส่งให้ธกสทุกๆสิบห้าวันนะคะธกสก็จะดำเนินการโอนเงิน เข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรโดยตรงทุกๆสิบห้าวัน โดยประมาณวันที่สามและวันที่สิบแปดของเดือนนะคะทั้งนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรนะคะสามารถติดตามข่าวสารนะคะผ่านทางเพจ Facebook สำนักงานเกษตรอำเภอพิมายหรือเพจ Facebook อำเภอพิมายรวมถึงช่องทางกลุ่มไลน์ระดับตำบลระดับอำเภอนะคะหรือว่ามีข้อสงสัยประการใดก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอพิมายนะคะท้ายนี้ก็ฝากถึงนะคะพี่น้องเกษตรกรนะคะช่วยเป็นกำลังใจนะคะให้กับ คณะทำงานตรวจสอบการขึ้นทะเบียนนะคะเกษตรกรและน้องๆเจ้าหน้าที่เกษตรตำบลที่ปฏิบัติงานในระดับพื้นที่ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ